ค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆน่ารัก ทุกคน ค่ะ เด็กๆหยุดเรียนไปหลายวันเป็นยังไงบ้างคะครูแดงหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะสบายดีนะคะ ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงและก็มีเชื้อ ไวรัส โควิด -19 เด็กๆทุกคนต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะเวลาเด็กๆออกไปด้านนอกหรือไปทำกิจกรรมต่างๆเด็กๆต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคและก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแดงก็จะ ให้เด็กๆมาเรียนรู้ เกี่ยวกับตัวเลขวันนี้คุณครูแดงก็จะให้เด็กๆรู้จักเลข4อาราบิกและก็เลข4ไทยนะคะค่ะเริ่มแรกเลยค่ะคุณครูจะพาเด็กๆนับจำนวน ตัวเลขนะคะ ค่ะคุณครูแดงจะนับให้เด็กๆดูก่อนนะคะ1 2 3 4ค่ะเด็กๆทุกคน นับพร้อมกันนะคะลูก1 2 3 4ค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าดินสอมีทั้งหมดกี่แท่งคะ ค่ะ ดินสอมีทั้งหมด4แท่งนะคะค่ะเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะคุณครูแดงก็จะพาเด็กๆเขียนเลข4อาราบิกนะคะ ค่ะเด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆจับดินสอขึ้นมาเลยค่ะลูกเตรียมที่จะเขียนค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมองดูสมุดของตัวเองนะคะลากไปตามคุณครูเลยค่ะเด็กๆเอาดินสอจิ้มตรงด้านบนนะคะเด็กลากเส้นเฉียงลงมาจากข้างบนลงมา ลากลงมาเรื่อยๆทับปากกาสีแดงแล้วก็ลากเส้นนอน มา ตามมาเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็เอาดินสอจิ้มด้านบนนะคะแล้วก็ลากเส้นตรง ทับปากกาสีแดงลงมาเรื่อยๆค่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆทุกคนเขียนเสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูพาไปอีกตัวที่สองนะคะ เด็กๆเอาดินสอจิ้มด้านบนและก็ลาก ลากถักปากกาลงมาเรื่อยๆนะคะลูกแล้วก็ลากเส้นนอน ทับเส้น ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ลากจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะให้ทับเส้นลงมาเรื่อยๆเป็นเส้นตรงนะคะ ค่ะเป็นไงคะเด็กๆเขียนได้ไหมคะลูกค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะให้เด็กๆรู้จักเลขสี่ไทยนะคะค่ะเด็กๆเรามานับตามคุณครูนะคะลูกเลข1ไทย เลข2ไทย เลข3ไทย เลข4ไทย ค่ะวันนี้คุณครูให้เด็กๆมารู้จักเลข4ไทยนะคะลูก เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยค่ะเด็กๆม้วนหัวเป็นวงกลมกลมๆนะคะแล้วก็ลากเส้นตาม ปากกาสีแดงลากเส้นโค้งขึ้นไปข้างบนนะคะ ลากไปเรื่อยๆค่ะลูกลากแล้วก็ลากเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเขียนอีกตัวที่สองนะคะเด็กๆม้วนหัวเป็นวงกลม แล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมาหามุม ลากเส้นนอน แล้วก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนค่ะ ลากเส้นนอนแล้วก็ลากเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบนอีกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเลขสี่ไทยไหมคะ ถ้าเป็นเลขสี่ไทยแล้วคุณครูให้เด็กๆทุกคนเขียนพร้อมกันนะคะพอเด็กๆเขียนเสร็จแล้วทุกตัวเด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งรูปภาพเข้ามายังไลน์กลุ่มอนุบาล 1/2 นะคะเพื่อที่จะให้คุณครูซิสเตอร์และก็เพื่อนๆได้ดูนะคะ คุณครูแดงวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ คุณครูแดงหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะตั้งใจทำนะคะ ค่ะ มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย